โรงเรียน มหาลัย สถาบันกวดวิชา เรามีซอฟต์แวร์ในการบริหารจัดการโรงเรียน มหาลัย สถาบันกวดวิชา ก็คือบริหาร ครู บริหารนักเรียน บริหาร การออกข้อสอบเกรดวิชาคะแนนนะครับ แล้วก็บริหาร ผู้ปกครอง บริหารด้านบัญชีการเงิน หรือผู้ที่เป็นบรรณารักษ์มายืมหนังสือ หรือบริหารทางด้าน เกี่ยวกับ โรงเรียนนะครับ ทั้งหมดเลย จะเป็นโรงเรียนมัธยม โรงเรียนชั้นประถม อนุบาล ได้หมด หรือมหาลัยระดับปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก หรือสถาบันกวดวิชาทุกๆสถาบันเลยครับ เช่น สอบเป็นนายร้อย สอบนายสิบ สอบครูอย่างเงี้ย สถาบันกวดวิชานะ ใช้ได้หมด หรือสอนพิเศษ คุณครูสอนพิเศษใช้ตัวซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยไปบริหารได้ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจติดต่อผมทางไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามีซอฟต์แวร์ให้ทดให้คุณทดลองใช้ แล้วเราจะสอนวิธีการใช้งาน เหมือนถ้าคุณไม่มี เช่นคุณไม่มีพนักงาน เดี๋ยวเราจัดการให้ เดี๋ยวเราจะจัดการหาพนักงานคีย์ข้อมูลดูแลระบบ ข้อมูลให้ คุณไม่ต้องไปจ้าง คนข้างนอก เดี๋ยวผมหาให้ แล้วก็ผมก็จะเทรนให้เขาเอง นะครับ ไม่ยุ่งยากเลย ง่ายนิดเดียว หรือเพื่อนๆท่านใด ได้ฟังแล้วรู้สึกออยากเป็นเซลล์ขาย ขายซอฟต์แวร์ตัวนี้จังเลย ได้เลยนะเพื่อนๆนะ แล้วเพื่อนๆขายเนี่ยสนุกเลย ก็เพื่อนๆสามารถไปต่างจังหวัดไปได้ทุกจังหวัดนะเพื่อนๆนะ หรือว่าเพื่อนๆต้องการมาเอาซอฟต์แวร์ของผมเนี่ยไปบริหารจัดการแยกสาขาแยกภาคกันว่าโอเคภาคนี้ อ่าขายให้กับ บริเวณบริเวณตรงนี้นะ กรุงเทพก็บริเวณของพนักงาน A เชียงใหม่เอ้ภาคเหนือก็พนักงานขาย B ภาคอีสานพนักงานขาย C ภาคใต้ก็พนักงานขาย E อย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้แล้วคุณก็ ก็ก็คือเดี๋ยวพอคุณขายได้ปุ๊บแล้วก็เราก็จะดูแล หรือไม่ก็เดี๋ยวเราก็จัดจัดหาคนเนี่ยไปดูแลซอฟต์แวร์คุณอาจจะเป็นสัญญาปีต่อปี สองปีสามปีอะไรก็ได้ครับ อ่านะเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนบางทีผมรายละเอียดผมให้ไม่เยอะนะเพื่อนๆก็ ลองติดต่อมาหาผมก็แล้วกันหรือว่าอยากเจอตัวผมก็โอเคผมอยู่กรุงเทพนะเพื่อนๆนะ มานั่งร้านกาแฟผมได้เลยมีกาแฟ ให้ทานนะ แต่ผมไม่ได้เลี้ยงนะเพื่อนๆก็ก็ก็ต้องซื้อนะครับผมแต่ว่าผมมาไปนั่ง คุยนั่ง present งานนั่งอะไรได้แต่สั่งกาแฟที่ร้านผมสักหน่อยสั่งขนมหน่อยอุดหนุนร้านผมไหนๆก็มาหาผมถึงที่แล้วนะเพื่อนๆนะ โอเคเรายินดีเพื่อนๆเรายินดีแต่เพื่อนๆก็ต้องทักเรามานะเพื่อนๆอย่านั่งดูอย่างเดียวเพื่อนๆก็ถ้านั่งดูอย่างเดียวมันก็ ไม่ประสบความสำเร็จนะชีวิตคนเรามันต้องได้คุยได้เจรจากันนะ โอเค ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ